ก็สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง BOW DIAMOND กันอีกแล้วนะคะถามว่าทำไมวันนี้นะคะ ถึงเงียบหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปแข่งคัดลายมือมาค่ะ กับ อีกคนนึงค่ะเขาเดินอยู่นี่นะคะถือกระเป๋าลอเล่ร่อนค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงเรียนนะคะ ก็ <laughs> ครูเขาถ่ายรูปอยู่นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูนะ เห็นไหมคะ คนนี้แหละค่ะ คนนี้เลย นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ <laughs> กระโดดลงไปแล้ว <laughs> ก็
โอ้มารับแล้ว
ไหน อะไร ค่ะ ขอโทษ ก็ต้องขอโทษในคลิปก่อนด้วยนะคะว่าไม่ได้ยินเสียงนะคะ ก็ต้องขออภัยจริง ๆนะคะ เพราะว่าคือตอนนั้นมัน เสียงดังมากนะคะ ก็เลยต้อง สงบนิดนึง อาจจะได้ยินเสียงรบกวนในคลิปก่อนนะคะ นี่เป็นกระเป๋าของเราที่เรา
ที่เรา
เอาไปแข่งด้วยนะคะ คือมีของเยอะมากนะเดี๋ยวให้ดู อาจได้น้อยมากคลิปนี้ อย่างแรกจะเป็น กล่อง
เพราะว่าเรียนขับรถแน่
กล่อง spinner นะคะ อัน
เออหนูก็ว่าแบบ
นี้คือเราเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วอะ อุ้ยสวยมากอะ อุ้ยในกล้องโคตรสวยอะดูดิ กล้องมันในกล้องมันโคตรช้า แต่ความจริงโคตรเร็วอะ ดูดิเอ้ยมาดูดิ อุ้ยเอ้ยใน ช่างแม่งเถอะ นะคะ แล้วก็มีเป็นกระเป๋าตังค์ นี่ค่ะ แล้วก็มีเป็นขนม ขนมอันนี้มัน <laughs> ยา แล้วก็มีเป็นขนม อันนี้เป็นขนมอะไรนะ อ่านไม่ออกเดี๋ยว อัลมอนด์ อ่านออกเพราะมีภาษาไทยอยู่ด้านหลัง อันนี้อ่านว่าแอลมอนด์นะคะ แล้วก็มีเป็นกระเป๋าตังค์เดี๋ยวให้ดูตังค์เลยกี่บาท โคตรเยอะ นี่ค่ะ แล้วก็เหลืออีก5 บาท เป็น55 บาทนะคะ ค่ะ ขอรีวิวอย่างละเอียดแค่นี้นะคะ <laughs> สำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe บอกกันด้วยค่ะ ถ้าคลิปนี้เสียงเบาขออภัย แล้วก็ถ้าได้ยินเสียงลมขออภัยนะคะ สังเกตจากด้านหลังมันเป็นต้นไม้หมดเลยนะ มานั่งอัดตรงนี้ <laughs> นี่ค่ะเป็นโรงเรียนนะ อันนี้เป็นหอพระใช่ป่ะหอพระหรือ อะไรนะคะ นี่นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe บอกกันด้วยค่ะ